โค้ชกาน่าเชื่อเชเมนโยพร้อมจะก้าวต่อไปในอาชีพการค้าแข้งของตนแล้ว สล็อตเผยรับรู้สถานการณ์เอเรียสแต่ไม่ขอยุ่งบทบาทที่วินรานา จากแพ้เละสล็อตชมหงก้าวหน้า2เกมหลังในครั้งนี้ รีดพบลิเวอร์พูลดูบอลสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกวันที่ 6 ธันวาคมในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวนะ โดยออโต้อันสโดเทรนเนอร์ทีมชาติกาน่าเปิดเผยบอกว่าอองตวนเชเมนโยปีกของบอร์นมัธพร้อมแล้วสำหรับการก้าวต่อไปในอาชีพการค้าแข่งเชเมนโยตกเป็นข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากด้านของเดอะเชอรี่หน้าหนาวนี้เนื่องจากว่าเขาจะมีค่าจิตสัญญาจำนวน 65 ล้านปอนด์หลายต่อหลายสโมสรนำมาโดยลิเวอร์พูลแสดงความสนใจดาวเตะทีมชาติกาน่าที่ทำผลงานได้โดดเด่นในฤดูกาลนี้ซึ่งอันชโดได้กล่าวบอกว่าเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากกับบอร์นมัธแต่ด้วยความเคารพต่อบอร์นมัธนั้นสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่นะซึ่งแน่นอนเลยนะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนะที่เขาจะก้าวยังขั้นต่อไปไม่ว่าจะเป็นหน้าหนาวหรือหน้าร้อนเป็นคำถามที่ยากเลยนะแต่สำหรับเราแล้วมันไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายผมกำลังตั้งตารอคอยให้เขานั้นโชว์ในโลกนี้ให้เห็นว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้างมากกว่าที่เป็นอยู่ในครั้งนี้ อาร์เน่ สล็อตยืนยันแล้วว่าแทบจะไม่ได้คุยกับฮาร์วีย์ เอลเลียตต์ในครั้งนี้เลยและสถานการณ์เรื่องของโอกาสในการลงเล่นเป็นเรื่องที่ต้องถามกับแอสตันวิลล่าไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะ โดยงานนี้สล็อตรับรู้ดีนะว่าช่วงเวลาของเอเลียสนั้นที่ลิเวอร์พูลมันยากอยู่แล้วและเข้าใจความรู้สึกของนักเตะในตอนนี้หลังจากที่แทบจะไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามเลยกับวิลล่าโดยเอเลียสนั้นมีโอกาสที่จะถูกส่งลงกลับจากคณะของฝั่งลิเวอร์พูลหากว่าไม่ได้ลงเล่นให้กับวิลล่าเพิ่มอีก3นัดซึ่งก็เป็นเงื่อนไขที่จะทำให้ดีลซื้อขาดนั้นมีผลทันทีไม่ผมไม่ได้คุยกับเขาอะไรมากมายนักคุยกันแค่1หรือ2ครั้งก่อนแล้วก็หลังจากเกมที่เขาเจอกับเฟเยนูร์ดเพราะมันเป็นสโมสรเก่าของผมเท่านั้นดังนั้นจริงๆแล้วผมเองก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยนะแต่ว่าแน่นอนว่าผมเองก็รู้สึกถึงสถานการณ์ของเขาดีผมรู้ดีว่ามันยากสำหรับเขาที่นี่มาก่อนหน้านี้ตอนนั้นแล้วผมพอใจแล้วและก็พอเข้าใจแล้วว่าตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกแบบไหนแต่เรื่องของเวลาของเขาคุณควรไปถามวินร่ามากกว่าไม่ใช่มาถามผมเพราะเป็นเรื่องของพวกเขาไม่ใช่เรื่องของเรา อาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลขอมองในแง่บวกจากผลงานในการเอาชนะเวสต์แฮมและก็ ทางด้านของเสมอกับซันเดอร์แลนด์บอกว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้นกว่าเกมก่อนหน้านี้ โดยภายหลังเสมอแมวดำในบ้าน 1-1 เกมกลางสัปดาห์ทำให้เจมี่คาร์เกอร์ระบุเลยนะว่าหงแดงเนี่ยถอยหลังกันอีกครั้งอย่างไรก็ตามสล็อตมองต่างออกไป โดยบอกว่าแนวรับที่เคยเสียประตูให้กับ Nottingham Forest 3 ลูก และก็ PSV Eindhoven 4 ลูกนั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมากเลยนะ 4 แต้มจากทั้งหมด 2 เกมมันต่างจาก 2 เกมหลังที่เรานั้นเล่นในบ้านของตนเอง มีทั้ง 2 นัดเราแพ้และก็เสียไปแล้วมากถึง 7 ประตู ใน 2 เกมหลังเราเสียประตูไปลูกหนึ่งจากการฉลับ ไม่งั้นก็เก็บ 2 คลีนชีทได้เป็นที่เรียบร้อย เกมกับเวสต์แฮมสิ่งที่ดีที่สุดก็คือพวกเขายิงไม่ได้สักลูกเดียว และก็มีเพียงแค่โอกาสเดียวในครั้งนี้เท่านั้น เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมนี้กับซันเดอร์แลนด์พวกเขาไม่ได้ยิงจากโอกาสครั้งเดียวที่มีอยู่ พวกเขายิงประตูได้แต่นั่นมันไม่ใช่โอกาสนะ นั่นคือการก้าวไปข้างหน้าจากการเสีย 7 ประตูใน 2 นัด เราไม่เสียประตูจากลูกเซตพีซใน 2 เกมนี้ ส่งผลให้บางทีเราเองนั้นได้ผลการแข่งขันทั้ง 2 นัด และมันก็มีเรื่องบวกในแง่ของนักเตะที่เรานั้นเอาเข้ามาตอนซัมเมอร์ในครั้งนี้ด้วย ฟอเรียนเองชัดเจนแล้ว 1 นะฮะ แต่ยังรวมไปถึงมิรอส เคอร์เคช อาเล็ก อิซัก ที่ยิงประตูแรกได้ด้วย นี่คือเรื่องบวกที่ฉวยโอกาสเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามมันยังคงไม่ถึงที่ที่เรานั้นต้องการจะไปในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ โดยการบริการข่าวพรีเมียร์ลีกนะครับแมตช์การแข่งขันลีดปะทะกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลในวันเสาร์นี้เวลาเที่ยงคืน 30 นาทีณสนามเอลแลนด์โรดโดยกันนี้เรามาดูทางด้านของฝั่งสภาพความพร้อม และก็ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันสักหน่อยโดยกันนี้มาเริ่มกันที่ทางฝั่งทางด้านของบริตกันก่อนก็แล้วกัน ก็จะมีวันที่ 1 เดือน 11 2025 แพ้ไบรตัน 0-3 9 เดือน 11 2025 แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 1-3 23 เดือน 11 2025 แพ้แอสตันวิลล่า 1-2 29 เดือน 11 2025 แพ้แมนซิตี้ 2-3 และวันที่ 3 เดือน 12 2025 ชนะเชลซีไป 3-1 ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งทางด้านของทางฝั่งลีดนะฮะ งานนี้ทางด้านของทางฝั่งลีดเนี่ยเริ่มจากเจ้าบ้านทัพยุงทองกุนซือดานิเอลฟาราเก้จะยังคงไม่มีชื่อของชอนรองสตาฟที่มีอาการบาดเจ็บส่วนนักเตะคนอื่นๆนั้นพร้อมลงสนามทั้งหมดอยู่แล้ว คาดกันว่าเกมนี้จะมาในระบบ 3-5-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นลูคัสเปรีพร้อมกับกองหลัง 3 คนคือโจโรดอน จากาบิลโย ปรัสกาลสตราแดนกลางจะเป็นเชแดนชโบเกน อาร์โอ ทานากะ อีธาน อัฟฟาดู แอตทอนสตัก กราเบียลกรุสมุนสัน ส่วนคู่กองหน้าจะเป็นลูคัสเมซ่ากับโดมินิกคาเวอร์สโรบิน ส่วนคาดการณ์ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในครั้งนี้ทางฝั่งทางด้านของลีดจะมาในระบบ 3-5-2 ก็ได้แก่ ลูคัส แพรรี่ โจ โบรดอน ยาก้า บิโร ปรัสกราวสตราเจเดน โบเกน อาโอทานากะ อีธาน อัฟวาโด แอตทอน สตรัช กราเบล กรุสมุนสัน ลูคัส เมซ่า และก็โดมินิก คาวชเรวิน ส่วนทางฝั่งทางด้านของลิเวอร์พูลนะผมผลงานท่านด้านหลังสุดของเขาในครั้งนี้งานนี้ก็จะมีวันที่ 9 เดือน 11 2025 แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-3 วันที่ 22 เดือน 11 2025 แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-3 วันที่ 16 เดือน 11 2025 แพ้ PSV ไป 1-4 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก วันที่ 30 เดือน 11 2025 ชนะเวสต์แฮม 2-0 และวันที่ 3 เดือน 12 2025 เสมอซันเดอร์แลนด์ไป 1-1 ในครั้งนี้ โดยสภาพความพร้อมในขณะนี้ทีมเยือนทัพหงแดงลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของกุนซืออาร์เน่ สล็อตจะยังคงไม่มีชื่อของเจมส์เบรมมี่ฟริมปง โจวานนี่ เบรโอนี่ สเตฟาน บายเซติกที่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนแข้งคนอื่นๆพร้อมลงสนามทั้งหมดเลย คาดว่าเกมนี้จะมาในระบบแผน 4-2-3-1 ก็จะมีผู้รักษาประตูจะเป็นอาริซงเบเกอร์พร้อมกองหลัง 4 คนก็คือโจโกเมส อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานไดจ์ มิรอส เคอร์เคช แดนกลางจะเป็นไรอัน กราเฟชเบิร์ก อเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ นรกจะฝากความหวังไว้กับ Mohamed Salah โดมินิค โซบ็อกสไล ฟอร์เรนเวียด ส่วนกองหน้าตัวเป้าจะเป็นอเล็กซานเดอร์ อีซัก โดยคาดการณ์ 11 ตัวจริงทางฝั่งลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 ก็ได้แก่ อาริซงเบเกอร์ โจโกเมส อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์จิล ฟานไดจ์ มิรอส เคอร์เคช ไรอัน กราเฟนชเบิร์ก อเล็กแม็ค อัลลิสเตอร์ Mohamed Salah โดมินิค โซบ็อกสไล ฟอร์เรนเวียด และก็อเล็กซานเดอร์ อีซัก โดยลีดส์ยูไนเต็ดนั้นเล่นได้ดีขึ้นแบบเรียกว่าปิดหูปิดตากับระบบที่พวกเขาเองนั้นใช้มาตั้งแต่ต้นครึ่งหลังของเกมที่แพ้แมนซิตี้ต่อมาด้วยชัยชนะเหนือเชลซีแม้ลิเวอร์พูลจะชื่อชั้นเหนือกว่าทว่าฟอร์มในชั่วโมงนี้ยังลูกผีลูกคนหาความแน่นอนไม่ได้มองว่าเต็มที่หงแดงก็อาจจะได้ผลแค่เสมอในครั้งนี้อีกนัดก็เป็นได้ฟอรินเวียดแนวรุกทีมชาติเยอรมนีของลิเวอร์พูลยืนยันว่ายังคงมีความสุขดีกับชีวิตในแอนฟิลด์แม้ผลงานทีมจะสะดุดหนักหน่อยและตัวเขาเองนั้นยังคงออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกได้ไม่เปรี้ยงป้างอย่างที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันเอาไว้ดาวเตะไว้2ปีรายนี้ก็เกือบทำประตูตามตีเสมอในเกมที่หงแดงลิเวอร์พูลเสมอซันเดอร์แลนด์ไป 1-1 เมื่อคืนวันพุธก่อนจะถูกระบุว่าเป็นการทำเข้าประตูตัวเองของดอนดี้บูกิเร่นั่นทำให้เวียดนั้นยังคงไม่สามารถที่จะปลดล็อกประตูแรกในลีกได้นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวมหาศาลอยู่ที่ประมาณราว116 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์เวียดเปิดเผยบอกว่าแม้ว่าสถานการณ์จะไม่ง่ายนะแต่บรรยากาศในทีมช่วยเขาปรับตัวได้ดี ก่อนอื่นเลยผมได้รับการต้อนรับจากทุกคนอย่างยอดเยี่ยม มันเป็นทีมที่ดีเป็นอย่างมาก และผมก็มีความสุขมากๆจริงๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ แข้งอินซีเหล็กยอมรับว่าช่วงหลังทีมกำลังเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแน่นอนว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมามันลำบากสำหรับพวกเรา แต่เราเองนั้นกำลังเดินมาถูกทางเพื่อจะกลับมาอีกครั้ง เวียดเองย้ำว่าทุกคนในทีมมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อจะพาลิเวอร์พูลกลับสู่ฟอร์มเก่งในครั้งนี้ เราทำทุกอย่างเพื่อจะกลับมาชนะเกมนี้ เราต้องการ3แต้มในวันนี้ เราอยากจะกลับไปอยู่บนหัวตารางคะแนนอีกครั้ง สิ่งที่ต้องทำก็คือเดินหน้าต่อไปและก็ทำงานหนักต่อไป ผมหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ